ดีครับเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่พาเพื่อนๆมาดูถ้ำ วัดถ้ำพระหรือว่าภูถ้ำพระนะครับ มาดูภูถ้ำพระ แต่ก่อนจะไปถ้ำเฉยๆจึงไม่มีพระอาจารย์มาสร้างที่นี่เป็นถ้ำ เขาเรียกถ้ำพระถ้ำพระ ที่มาของภูถ้ำพระ ขออนุญาตนั่งสักครู่นะครับ ขออนุญาตถ่ายเด้อเจ้าที่เจ้าทางเด้อลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่เด้อ ลูกหลานขออนุญาตถ่ายถ้ำนะครับเด้อ ขออนุญาตถ่ายถ้ำประมาณสิมาลบหลู่ พาเพื่อนๆพี่ๆชาวโลกมาเบิ่ง ของธรรมชาตินะครับ คือภูถ้ำพระนะครับ พาเพื่อนๆมาช่วงปีใหม่มาเที่ยวเปิดหูเปิดตา เพื่อนๆพี่ๆบางคนก็สิบ่เคยเห็น เขามาได้นี่ยานมันพังลงมาบ่ ผมก็ยานพังลงคือกัน <laughs> เขาได้ทำนะครับ เขาได้ทำขออนุญาตถ่ายทำเพิ่นละละ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นขอเพิ่นละละขอ พระอาจารย์ละละเพิ่นว่าตามสบายเลยเพิ่นว่า ผมก็เลยมาขอถ่ายทำให้เพื่อนๆพี่ๆมาเบิ่งนำ นะครับ นี่คือภูถ้ำพระนะครับ หินมันจะเป็นธรรมชาตินะครับ มันจะเป็นธรรมชาติ ถ้ำในที่อยู่กลางหุบเขานะครับ มันอยู่กลางหุบเขาแต่ก่อนมันอาจจะบ่เป็นธรรมชาติปานใดเพราะว่า มีการ มาบูรณะ เข้าไปนี่จะเป็นหูถ้ำนะครับ หูนี่รู้สึกว่าจะเป็นค้างคาวเข้าไปอยู่นะครับ ค้างคาวเข้าไปอยู่ เพราะว่าเพิ่นบ่มีหม่องอาศัย ก็ต้องมาอาศัยค้างคาวข้างนอกไม่ได้ขี่ค้างคาวครับ ในหันอีกเป็นนิดนึงนะ เพื่อนๆพี่ๆถามมาย่านหินพังลงมาบอกว่าผมก็ย่านหินพังลงมาคือกันครับนะ มันเป็นหินย่อยหินในประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมสิพาย่างออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตย่างไปข้างนอกนิดนึง มากับหลานชายหลานชายยืนอยู่พูนผลย่างอยู่ผลหลานชายย่างอยู่ผล ไก่ผ้ามา เพิ่นเป็นไก่ผ้ามา นี่ก็ขออนุญาตเพิ่นละล่ะครับพระพุทธรูปขออนุญาตเพิ่นละล่ะ ขออนุญาตเพิ่นนั่นล่ะ นี่พระพุทธรูป พาเพื่อนๆพี่ๆชาวโลกทั้งหลายมาเบิ่งนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเด้อเข้ามาเบิ่งมาชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามให้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมกดข้ามโฆษณา นี่ผมจะพาย่างออกไปนิดนึงนะครับ เดินออกไปนิดนึง นะครับ นี่จะเป็น สถานที่ข้างล่างจะเป็นที่โล่งนะครับ เป็นป่าไม้ เป็นป่าไม้ป่าใด นี่แหละครับ พามาชมมาเบิ่งนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งผมครับ ธรรมชาติมากๆเลยครับ